เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนถึงเลือกที่จะทำธุรกิจออร์แกนิก วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องราวจากสองเกษตรกรที่ลงมือทำจริง ไร่ยิ้มเขียวและเจ้าชายผักกันค่ะ
ช่วงแรกๆแต่ป้าตาทำกินเอง <clears throat> แล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือพอตัวเองมีแล้วเนี่ยมีกินแล้วป้าตาก็แบ่งให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง แล้วก็พอทำเพิ่มมากขึ้นพอมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นมันถึงขยับออกมาเป็นได้ขายผลผลิตด้วยเพราะว่าเราก็ปลูกเพิ่มมากขึ้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็มีค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเลี้ยงทีมงานด้วย
ครับอ๋อที่พ่อเริ่มทำตรงนี้นะก็เพราะว่าจริงๆพ่อเคยทำงานเอ่อในชนบทเนาะในต่างจังหวัดแล้วมันก็ส่งเสริมคนทำปลูกผักแบบที่ใช้ไม่ใช้สารเคมีนี่แหละปลูกข้าวปลูกผักแบบเนี้ยแต่ว่าพ่อก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากทำเองด้วย เพราะว่าเราไปให้คนอื่นเขาทำแล้วเราก็ต้องทำด้วยเนาะแต่พอพ่อทำเนี่ยพ่อก็รู้สึกว่ามันก็ อ่าทำเรื่องดีๆหลายอย่างให้ชีวิตพ่อนะเพราะว่าอย่างปัจจุบันพ่อก็ไม่ได้ อ่าพ่อก็ไม่ได้กินยา แผนปัจจุบันนะ มายี่สิบกว่าปีแล้วแหละ ก็ก็กินอยู่อย่างเงี้ยแหละก็หายป่วยอะไรต่างๆก็ด้วยวิธีธรรมชาติ
จากไร่ยิ้มเขียวและเจ้าชายผัก เราจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจออร์แกนิก เกิดจากความรักความห่วงใยต่อตนเองครอบครัวและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว